กิจกรรมใหม่กิจกรรมบนเว็บไซต์ธีมหนามโลหิต กิจกรรมจะเป็นยังไง รับตั๋วยังไงของฟรีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
Radio contact with the outside.
เอาล่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะ ในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรับตั๋วฟรีในกิจกรรมธีมหนามโลหิตบนเว็บไซต์ ซึ่งเจ้าตัวกิจกรรมนี้จะได้อะไรบ้างของรางวัลต่างๆ นานา เป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นผมว่าขอแนะนำสปอนเซอร์ของผมก่อนนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay สะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ทางร้านเนี่ยเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ มีคุณภาพ อยากจะเติมเกม Douluo Dalu หรือเกม Genshin Impact อะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแพ็คไหนก็สามารถเติมได้หมดเลย สามารถ search ไปใน Facebook ว่า PowerPay หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ อย่าลืมไปใช้บริการกับร้านเติมเกม PowerPay และกดเลือกสนับสนุนเป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับผม โดยกิจกรรมบนเว็บไซต์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ หลังจากที่คุณเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นภาษาเวียดนามอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันต้องแก้ยังไง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นภาษาเวียดนามก็ไม่เป็นไรครับทำตามผมเลย อย่างแรกครับหลังจากที่เข้ามาทำการล็อกอินตรงนี้เลยกดไปที่ล็อกอินครับเมื่อเข้ามาที่หน้าล็อกอินแล้วก็ทำการเลือกเป็นภาษาไทยนะครับเลือกเป็นภาษาไทยเสร็จก็ทำการล็อกอินเลยคุณล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่าผ่าน Fan page อะไรเนี่ยก็กรอกไปเลยครับผมหลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับอสูรพันมือ10นะครับผมของผมเฮโซตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเลือกแล้วนะ จริงๆอ่ะมันทำการล็อกอินเสร็จมันจะให้กดเลือกครับคุณก็เลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์คุณอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหน และทีนี้คุณก็เลือกแบบตัวละครเป็นชื่อของคุณครับอาจจะเป็นประมาณนี้เนาะโดยเป้ของฉันตอนนี้ผมมีแค่ตั๋วครับผมกดรับไปแล้วเนาะทุกคนหลังจากล็อกอินเสร็จแล้วนะทำการกดรับตรงนี้เลยครับกดรับไปตอนนี้เนี่ยผมกดรับแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่ามันกดรับได้ทุกวันไหมอันนี้ทุกคนก็ลองเข้ามาทุกๆวันเนาะตรงนี้ก็ไม่ได้บอกแต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถกดรับได้เลยเพียงแค่เติมเงินครั้งแรกครับในกิจกรรมตรงนี้นะก็สามารถรับได้ แล้วก็ต่อไปครับในส่วนของตรงนี้ก็คือรับของรางวัลทุกๆวันครับนั่นก็คือเช็คอิน1วัน2 3วันแล้วก็7วัน12วันแล้วก็14วันทุกคนสามารถมาดูได้นะว่าจะได้อะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นกระดูกแขนขาได้1ครับผมนะอันนี้ก็กี่ดาวไม่รู้ ส่วนตั๋วก็จะได้ตั๋วบุกพลังวิญญาณถึง3ตั๋วเลยนะ วันแรกเนี่ยเราจะได้อยู่ที่1ตั๋วครับเมื่อทำการยืนยันเสร็จแล้วก็กดยืนยันไปอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องเติมครั้งแรกไหมถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นให้รับทุกคนก็สามารถเติมแพ็คไหนก็ได้35หรือว่าอะไรก็ได้เนาะจะเป็นประมาณนี้ อันนี้กดรับไปแล้วรอไปล็อกอินวันอื่น เลื่อนลงมาครับ ตัวต่อไปวังหลวงเทียนโต ตรงนี้เป็นกิจกรรมเติมเงินสะสมครับ โดยเติมเงินสะสมถ้าเกิดว่าเราเติมครบ 175 บาท เราจะได้ตั๋วการสุ่มเนี่ย1ตั๋วครับ ระบบก็จะเป็นประมาณนี้หลังจาก 175 จะเป็น 350 500 บาท 1,000 นะครับผม แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีตั๋วครับ รวมๆแล้วจะมีอยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีอยู่ประมาณ 9 ตั๋วครับ หลังจากที่เราได้มาแล้วนะ เราก็มาทำการกดสุ่มตรงนี้เลย มันก็จะทำการจับรางวัลนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เติมก็มองข้ามกิจกรรมตัวนี้ไป นะโดยเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีเป็นประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปครับ โดยเงื่อนไขกิจกรรมเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการสุ่มในตู้ปักเป้าครับ หลังจากที่เราจับไปเนี่ยประมาณ 5 ใบเราก็จะได้คืนอยู่ที่ 1 ใบครับก็ 1 ใบส่วนใหญ่เป็น 1 ใบเนาะ มีสูงๆไหมมี 3 ใบด้วยนะ ตรงนี้ 1 ใบครับอันสุดท้ายก็คือเราสุ่มไปประมาณ 70 ครั้งเนี่ยเราจะได้คืนประมาณ 3 ใบครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถกดรับได้ทั้งหมดเลย รวมๆแล้วเนี่ยอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าเกิดว่าเราสุ่ม 70 ใบเนี่ยเราจะได้คืนมาถึง 10 ตั๋วนั่นเองครับ โดยในตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการรอตู้ปักเป้าไปก่อน เอาล่ะ ตู้ปักเป้าเนี่ยจะมาในเดือนหน้า ซึ่งถ้าเกิดว่าผมคำนวณคร่าวๆ ตัวนี้มันเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับปักเป้าใช่ไหม ดังนั้นมันจะอยู่เป็นวันที่ 24 ถึงวันที่ 7 ครับ ถ้าเกิดว่าเราลองคิดดูนะว่าเจ้าตัวกิจกรรมเนี่ยมันมา 10 วัน ดังนั้นเราสามารถเช็คได้ไหมก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผมคาดว่าตู้นะครับผมปักเป้าไม่มาวันพุธก็มาวันพฤหัส อันนี้เป็นเทคนิคการดูนะ มันจะอยู่วันที่ 24 ถึงวันที่ 7 ใช่ไหม เราก็เอานับมาจากช่วงท้ายเนี่ยมาเป็นด้านหน้า ดังนั้นผมคาดว่าไม่วันพุธก็วันพฤหัสอย่างแน่นอน กิจกรรมเนี่ยก็จะมีเป็นประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมไปลองเล่นกัน ถ้าเกิดว่ากิจกรรมเนี่ยมันให้เติมเงินครั้งแรกคุณก็เติมกี่บาทก็ได้ครับแล้วเราก็มารับกิจกรรมรับตั๋วอะไรอย่างนี้ โดยเฉพาะตัวเช็คอินเนี่ย 7 วันตรงนี้เป็นอะไรที่ 14 วัน เป็นอะไรที่ดีมากครับ ได้ตั๋ว1ใบแล้วก็ได้3ใบตรงนี้ ได้เศษอันนี้ไม่ได้เยอะนะครับผมได้แค่3แต่ตรงนี้ครับคือได้กระดูกส่วนแขนนะ เราสามารถเลือกเองได้ด้วย ลองมาเล่นกันครับ กิจกรรมก็จะมีเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่าคีฟอกูไปสักทีไอ้สักเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง